สวัสดีครับ ผม ozzy ครับ วันนี้ผมก็ยังถ่ายทำที่บ้านอยู่ดีครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังไม่หายครับ ยิมปิดครับ
Dude, crap!
แต่ผมเลือก route ที่ผมไปแข่งที่ B-Pump Tokyo มาเล่าให้ฟังครับ รับรองว่า route แข่งของเขาน่าสนใจมากครับ คราวนี้ผมอยากจะเริ่มต้นตอนแบบใหม่ครับ ผมอยากเริ่มด้วย ในรายการนี้ผมจบทุก route เลยครับ ในรอบคัดเลือกมีอยู่ 4 route ผมตกไป 1 route ครับ ในรอบชิงชนะเลิศมีอยู่ 3 route ผมตกไป 2 รอบครับ ผมไม่ได้ชนะครับ ผมได้แค่ที่ 4 แต่ผมคิดว่า route ไม่ได้ง่ายเลยครับ มาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ รายการนี้ชื่อ B-junior ครับ จัดขึ้นที่ B-Pump Tokyo ที่อาคิฮาบาระครับ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2019 ครับ ตอนนั้นผมอายุ 11 ปีครับ ผมลงแข่งในรุ่น U12 ครับ สำหรับนักเรียนชั้นป.5 และป.6 ครับ มีนักกีฬาลงแข่ง 59 คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กญี่ปุ่นครับ ทุก route มีเวลาให้ปีน 4 นาทีครับ ซึ่งเวลานี้รวมเวลา observation ด้วยครับ โอเคครับ route ที่ 1 ครับ เป็น route สไตล์ coordination ครับ และผมก็ชอบสไตล์ coordination พอดีครับ เป็นสไตล์ที่ตกง่ายครับ ทำให้คะแนนมันไม่ค่อยเหมือนกันครับ ตรงนี้ผมตกเพราะผมคิดว่าผมสับขาไม่เร็วพอครับ ผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะลองแบบสับขาให้เร็วขึ้นครับ ปกติช่วงนี้จะเป็นช่วงสงบสติอารมณ์ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นมากครับ เพราะผมมั่นใจว่าผมจะทำได้ครับ โอเคครับ รอบนี้ผมจะลองไปให้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ผมจะจัดตัวต่ำครับ การจัดตัวต่ำทำให้ลดแรงเหวี่ยงครับ แล้วก็ผมจับเหมือน layback ครับ ตรงนี้ผม heel hook เพื่อที่จะไป static แล้วก็ต้องเอาเท้าสูงครับ ตรงนี้ยันจะวอยัน wall เพราะว่าตัวจบมันจับเป็น layback ครับ โอเคครับ route 2ครับ ผมลองจับตัวสตาร์ทแล้วครับ จับดีครับ ตัวต่อไปจะต้องจับลึกๆครับ มันถึงจะจับดีครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะลองเป็น toe hook ครับ ส่วนมือเป็น opposite ครับ ตรงนี้เท้าดีครับ แล้วก็มือไม่ได้จับดีมากครับ อันนี้เท้าขึ้น ตัวต่อไปเป็น jug อันนี้ต้องเท้าสูงนิดนึงครับ ตัวจบตัวใหญ่แต่ไม่ได้จับแย่ครับ โดยรวมแล้วผมว่า route นี้ไม่ยากครับ ส่วน route 3เป็น sit start ครับ ต้องใช้แรงขาดันไปขึ้นไปครับ ตัวนี้ไม่ได้จับแย่ครับ ผมจับเป็น wrap ครับ แล้วก็ผมจะประกบมือครับ ตัวต่อไปเป็น crimp ครับ แต่ว่าตัวจบเป็น jug ครับ โดยรวมแล้วผมว่า route นี้ไม่ได้ยากเลยครับ โอเคครับ route ที่ 4 ครับ route นี้เป็นหน้าผาเดียวที่เป็น overhang ครับ และผมว่า route นี้เป็น route ที่ power ที่สุดแล้วครับ ตรงนี้ตรงสตาร์ทเท้าจะต้องเป็น toe hook สองข้างครับ ตัวต่อไปเป็น crimp ครับ ตัวนี้ผมจะจับเป็น pinch ครับ ตรงนี้มันหนักมากครับ ตัวต่อไปเป็น under slope ครับ ตัวนี้เป็น crimp ครับ แต่ว่าผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นมือขวาไปดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น slope ครับ แต่ว่าพอจับได้ครับ ตัวบนก็เหมือนกันครับ ตัวต่อไปจะมีโฮช่วยครับ แต่ว่าก็ยากนิดนึงครับ ต้องเกร็งคอเพื่อจะไม่ให้ตัวเหวี่ยงออกครับ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับ ผมจบ 4 route ใช้ไป 5 attempt ครับ ผมเป็นที่ 2 ครับ คนอื่นจะปีนกันยังไงผมไม่รู้ครับ เพราะผมอยู่ใน isolation zone ครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะไม่จบ route ที่ 1 กับ route ที่ 4 กันครับ โอเคครับ ในรอบ final ก่อนขึ้นปีนเขาจะให้เวลา observation 2 นาทีต่อ route ครับ ในรอบนี้เขาใช้ wall overhang ในทุกๆ route ครับ แล้วก็ในรอบ final เขาเอารุ่นทุกรุ่นมาแข่งพร้อมกัน ทำให้คนเยอะมากครับ ตรงที่ปลูกผมถ่ายคลิป มันมองไม่เห็น route 1แต่ route 1ไม่มีอะไรครับ โอเคครับ route ที่ 2ครับ route ที่ 2เป็น route dyno ครับ แต่เพราะหน้าผาเป็นหน้าผา overhang เลยทำให้ dyno ยากมากครับ คือมันไม่ได้กระโดดขึ้นอย่างเดียวครับ มันจะต้องกระโดดขึ้นแล้วออกด้วยครับ ผม dyno ถึงแต่ผมจับไม่อยู่ครับ Attempt 2นี้ผมจะไปเหมือนเดิมครับ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะไปได้ครับ ตรงนี้จับอยู่ครับ แต่ไม่ได้จับอยู่ง่ายๆครับ มันเป็น slope ผมต้องกระโดดแล้วก็กดลงครับ ส่วนด้านบนก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ตัวจับด้านบนไม่ใช่จัก แต่ก็จับดีหมดครับ ตัวนี้ผมจับเป็น layback ครับ ผมว่า route นี้มันยากแค่ move เดียวครับ แต่ route 3น่าสนใจมากครับ ตอนแรกผมอ่านว่าผมจะ under แล้วก็เอาเท้ายันครับ แต่ว่ามือจับแย่เกินไปครับ ผมเลยจะลองเปลี่ยนสตาร์ทครับ ผมจะเอาเท้านำครับ เพราะว่าตัวที่ลึกที่สุดจับดีที่สุดครับ ตรงนี้มือเป็น crimp ครับ เท้าขวาผมดันแล้วก็เท้าซ้ายผม toe hook ครับ เห็นเขาเรียกกันว่า bicycle ครับ ตรงนี้ผมลองจับตัวแรกใหม่อีกทีครับ แต่ก็จับไม่ได้เลยครับ ผมเลยคิดว่าผมจะประกบมือแล้วก็มือซ้ายไป pocket เลยครับ แต่ว่า pocket ผมจับได้4นิ้วเลยครับ pocket ตัวต่อไปก็จับดีเหมือนกันครับ move นี้เป็น move power ครับ ต้องออกแรงเยอะๆในเวลาสั้นๆครับ ตัวต่อไปเป็น slope แต่ว่าจับดีครับ ผมเอาขาขึ้นไปเพราะว่าจะได้ทำให้ประกบมือได้ง่ายขึ้นครับ ตัวต่อไปเป็น pinch ซ้ายครับ หลังจากนั้นผมจะเอาเท้าขวาขึ้นมา hook เพื่อที่จะได้ทำให้ไปมือขวาได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนตัวจบเป็นตัวที่จับดีที่สุดใน route แล้วครับ โอเคครับ มี3คนที่ไม่พลาดเลย3 route ครับ ผมเลยได้ที่4ครับ ผมพลาดเพราะผมอ่าน route ไม่ดีครับ จริงๆ route ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ 3คนที่ไม่พลาดเลยก็อาจจะชินกับการ set route และหน้าผาด้วยครับ บทเรียนจากการแข่งครั้งนี้คือ ถ้า route แข่งง่ายผมจะพลาดไม่ได้เลยครับ ค่าสมัคร 5,500 เยนก็แพงอยู่ครับ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ คนแข่งเยอะดีมากครับ แล้วก็สนุกมากครับ เขาตรงเวลาดีด้วยครับ โอเคครับ นี่คือ 6 สิ่งที่ครูต้อมเคยบอกผมว่าการ set route แข่ง boulder จะต้องมีครับ ส่วนตัวผมว่าน่าจะมี coordination ด้วยครับ ผมว่าการแข่งนี้ครบทุกอย่างเลยครับ ยกเว้น mental ครับ แต่ route เขาก็ดีนะครับ เขาทำให้ route มันยาก โดยที่ไม่ทำให้โฮมันไกลครับ จบแล้วนะครับสำหรับ B-junior มีคนบอกผมว่าผมใช้ศัพท์เทคนิคเยอะมากครับ ถ้าใครไม่เข้าใจคำไหนก็เขียนลงมาคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดทุกอย่างยกเว้น Dislike ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ